สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ น้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊ค่ะแตกหนอแตกกอนะคะลำต้นแข็งแรงค่ะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะเพื่อนๆพุ่มใหญ่พุ่มสวยนะคะใบสวยค่ะ ลายสวยใบหนานะคะเพื่อนๆใบมันเงาจ้า นี่มาดูอีกต้นนะคะ ต้นนี้นะคะใบสวยพุ่มสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยสูตรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ จ้าเพื่อนๆก่อนไปดูวิธีทำปุ๋ยสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะป้าตุ๊ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับป้าตุ๊หน่อยนะคะ ไปจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวตามป้าตุ๊ไปดูวิธีทำปุ๋ยสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะไปกันค่ะ มาจ้าเพื่อนๆจ๋ามาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยสูตรนี้ของป้าตุ๊กันนะคะ นี่อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมีปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะโพแทสเซียมค่ะเพิ่มธาตุอาหาร ในดินทำให้ดินโป่งดินร่วนซุยนะคะทำให้รากของน้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะชอนไชหาอาหารได้เก่งค่ะ ลำต้นเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะทำให้ลำต้นแข็งแรงใบสวยใบแข็งแรงก้านใบแข็งแรงนะคะ ใบมันเงาค่ะอีกอย่างของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นนี่เลยจ้า ชูรสค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะเพื่อนๆนี่เร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยนะคะเร่งใบให้ใบสวยทำให้แตกหน่อแตกกอได้เก่งค่ะ ระเบิดรากระเบิดกอเป็นที่หนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆมาจ้ามาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันค่ะ วิธีทำของป้าตุ๊นะคะ สำหรับปุ๋ยคอกนี่ป้าตุ๊จะใช้โรยกระถางน้องแก้วสารพัดนึกนะคะ กระถางละหนึ่งหรือสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แล้วป้าตุ๊ก็จะลดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้เลยค่ะ ป้าตุ๊จะเตรียมน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะเพื่อนๆป้าตุ๊ก็จะใส่ชูรสลงไปหนึ่งช้อนชาจ้า หนึ่งช้อนชาเท่านั้นค่ะ ประมาณนี้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ชูรสละลายเลยค่ะเพื่อนๆ ประโยชน์มากมายเลยนะคะชูรสค่ะ ระเบิดกอแตกกอใหญ่พุ่มใหญ่พุ่มสวยกันเลยนะคะ อืม ไปจ้าเพื่อนๆไปดูวิธีใส่ปุ๋ยสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะไปกันค่ะจ้าเพื่อนๆตามป้าตุ๊มาเลยค่ะเราจะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ นี่ ปุ๋ยคอกของเรานะคะโรยไปสักสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ โรยรอบๆกระถางเลยค่ะ ง่ายๆนะคะแต่เห็นผล ง่ายๆนะคะเพื่อนๆแต่เห็นผลจริงๆค่ะเสร็จแล้วป้าตุ๊ก็ ลดปุ๋ยน้ำของเราลงไปเลยนะคะ นี่เลยลดลงไปเลยค่ะ ปุ๋ยน้ำที่เราใช้ลดนี่นะคะจะทำให้น้องเขาแตกหน่อแตกกอแตกพุ่มได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะก็จะช่วยบำรุงดินนะคะ ค่ะเพื่อนๆมาดูต้นนี้ของป้าตุ๊กันนะคะ ต้นนี้นะคะ ลำต้นแข็งแรงมากเลยค่ะดูสิคะแตกยอดเก่งแตกใบเก่งมากเลยนะคะนี่แตกกอแตกพุ่มก็เก่งนะคะเพื่อนๆใบใหญ่ใบสวยค่ะ ลายกระดูกชัดเจนเลยนะคะ ป้าตุ๊ก็จะใช้ปุ๋ยคอกลงไปเลยค่ะ ใส่รอบๆกระถางน้องเขาเลยค่ะ ใส่สองช้อนโต๊ะเลยนะคะใส่ลงไปเลยจ้า โรยปุ๋ยคอกเสร็จแล้วนะคะ ลดปุ๋ยน้ำของเราเลยค่ะ รับรองค่ะเพื่อนๆน้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะจะเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ ใบสวยใบมันเงาจ้า แตกพุ่มแตกกอเก่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆน้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊นะคะสวยทุกต้นเลยค่ะไม่มีเหี่ยวนะคะไม่มีใบเหลืองเลยล่ะค่ะเพราะป้าตุ๊มีปุ๋ยสูตรดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆกันค่ะและบำรุงน้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊อย่างสม่ำเสมอนะคะจ้าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ channel หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ